5 โมง 20 แล้ว โอ้ย คนมีเวลาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอีหยังก็ต้องเบิ่งแต่เวลา กินหมากแตงโม
Maar ik heb zo nood. Mama, ik ga huilen net.
หืม
Naar met huilen. Ja, daar ik zo nood.
บ่สำบายแล้วนี่นะ เมื่อวานนี้ไห้ทั้งไห้ทั้งฮ้อง โอ้ย
Dat is een doek dat ik zo nood.
Hoef je ook niet huilen, นี่นะ Hoef je ook niet.
Wel, ik was heel lang.
อือหือ
Ja, zo lang. Dat ik zo nood. Dat ik ook een doekje. Deze doekje, want ik heb een doekje. Ik heb een doekje, maar die is zo de aan. Ja, maar dan ben ik weer beter. Ben ik
อืม
Ik heb zo
นี่นะบ่สำบาย มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนเด้นะ แก้มแดงจ้อยวอย เสียงกะแหบ ขี้มูกกะย้อย โอ้ย ทั้งไห้ทั้งฮ้อง เมื่อวานไปเล่นกวนกัน มันบ่ถืกกัน เด็กน้อยสี่คนเนาะ หลานเลียวก็มาอยู่นำ เบิดมื้อเบิดคืน เขาเอามานอนนำคืนหนึ่ง ถามเขามาฮับลูกจักโมงแล้ว เที่ยงพุ้นนะ เที่ยงกว่า ข้อยไปรับจ็อบ 10 โมง <laughs> อยู่กับหลาน 2 ชั่วโมง อยู่กับเด็กน้อยสี่คน ใจสิหลุดสิขาดแล้ววะ ลูกคนอื่นดื้อมันก็บ่คือลูกเจ้าของ ถึงสิเป็นหลานก็เพียงเนาะ หลานเราก็บ่ได้เลี้ยง เอามาเล่นนำมันซื่อ เฮ็ดหยังได้ก็บ่หลาย บอกก็บ่ฟัง เขาใจฮ้าย <laughs> ลูกเจ้าของก็ดื้อก็มึนคือกัน ถ้าลูกเจ้าของมีวิธีจัดการเนาะ แต่หลานน่ะบ่มีวิธีจัดการเขา ใกล้ได้เวลาพาขึ้นบ้านละ บ่ได้ล้างถ้วยล้างชามเลย แต่เมี้ยนข้าว ดาเนียลกินข้าว ทั้งกินทั้งเล่นเหี่ยซะ เอเลนามันถาม อีแม่ รายการโทรทัศน์มีห้องสมุด รายการห้องสมุด ข้อยก็เลยว่า ตอนข้อยเรียนหนังสือ ข้อยก็มีห้องสมุดอยู่โรงเรียน แต่บ่มีห้องสมุดประจำหมู่บ้านคืออยู่นี่เด้ ข้อยว่า อีแม่ เจ้าเข้าโรงเรียนทั้งเบิดจักปี พะนะ เอาโรงเรียนอีแท้เด้อ วันจันทร์ฮอดวันศุกร์ 10 ปี ข้อยว่า ตั้งแต่จักปี ตั้งแต่อายุจักขวบแม่ 5 ขวบจนถึง 15 15 ปีแล้วข้อยก็ออกโรงเรียน ข้อยบ่ได้เรียนต่อ เพราะว่าแม่ข้อยบ่มีเงินให้ส่งเรียน เว้าแล้วมันก็เศร้าเนาะพี่น้อง <laughs> อยากเรียน คนอยากเรียนบ่ได้เรียน บางคนพ่อแม่มีเงินส่งเรียนแต่ก็บ่อยากเรียน มันก็กลับกัน สมัยนั้นเขาเอิ้นว่าโควตาเนาะ เกรดเฉลี่ยถึง แต่ละโรงเรียนเขาก็มีโควตา โควตาก็หมายถึงอันทุนให้กู้ยืมเรียนได้ เลือกเอาสิเรียนโรงเรียนใด เพราะว่าเกรดเฉลี่ยข้อยได้ถึงทุกโรงเรียนเนาะ แม่ข้อยบ่ให้เรียน เป็นหนี้เขา สิเฮ็ดงานอิหยังมาใช้หนี้เขาก็สิเบิด สิเฮ็ดจั่งใด อิหยังของลาวเนี่ย โบก็เข้าใจอยู่ดอก ลาวบ่มีเงินส่งเรียนเนาะ เรียนกว่าสิจบมันก็หลายบาท บ่แม่นว่าแต่เงินกู้แล้วมันสิพอเรียน มันต้องมีเงินเจ้าของพร้อมเนาะ เรียนก็ได้ สรุปเรียน 10 ปี ข้อยก็ออกโรงเรียน 15 ข้อยก็ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานแล้วข้อยก็ไปเรียน กศน. ต่อ เพราะว่าข้อยเป็นคนมีความฝัน และเป็นคนมีความมุ่งมั่นในชีวิตโบย <laughs> ข้อยอยากเรียนหนังสือ ความฝันข้อยอยากเป็นหมอ เป็นหมอเป็นบ่ได้ดอก ค่าใช้จ่ายมันสูง ส่งเจ้าของเรียนบ่ไหว อยากเป็นพยาบาล พยาบาลค่าใช้จ่ายก็บ่ได้น้อยหน้าหมอเลย ลดเหลือลงมาผู้ซอยพยาบาล ผู้ซอยพยาบาลนี่เรียนได้ แต่บ่ได้ส่งเงินกลับบ้านเลยแม้แต่บาทเดียว ก็เลยเฮ็ดให้ข้อยถามอีแม่ อีแม่ว่าแล้วแต่มึง แล้วแต่มึงมันเป็นคำตอบที่ใหญ่หลวงถาโถม <laughs> เป็นคำตอบที่ว่าบ่แม่นคำตอบ เป็นคำถามกลับมาให้ข้อยต้องตัดสินใจเองอีกต่างหาก หลังจากจบ ม.3 อายุ 15 ปี ออกมารับจ้าง เป็นเด็กเสิร์ฟในบางกอกนะคะ บางกอก ถ้าแม่นนั่นตะแลดแตะแตก็สิใจแตก มีผัวตั้งแต่อายุ 15 16 แล้วล่ะ แต่ฉันไม่ใช่ <laughs> ข้อยบ่แม่นคนตะแลดแตะแต ข้อยเป็นเด็กดี เด็กตั้งใจเรียน อยากเรียนหนังสือ ก็เฮ็ดงาน อายุประมาณ 16 17 ก็ย้ายไปเฮ็ดอยู่ศรีราชา ก็มีโอกาสได้ไปเรียน กศน. อยู่โรงเรียนศรีราชา ก่อนถึงเกาะลอย โรงเรียนศรีราชา ทางไปเกาะลอย นี่ค่ะ ไป กศน. ม.6 พอดีอายุ 18 ปี ก็เข้าโรงงาน ไปสมัครงานโรงงาน ก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อ โครงการโรงงานจับมือกับโรงเรียน โรงเรียนในโรงงาน ของโรงเรียนเทคโนโลยีชลบุรี เขาเปิดสอนสาขาเดียว สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับชั้น ปวช และ ปวส ก็เลยเอาวุฒิ กศน. ม.6 ไปสมัครเรียนระดับ ปวส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนเทคโนโลยีชลบุรี อันนี้ส่งตัวเองเรียนทุกบาททุกสตางค์ ค่าใช้จ่ายบ่หลายส่ำเรียนผู้ซอยพยาบาล มีเงินเหลือส่งกลับบ้านให้อีแม่ใช้ทุกเดือน แล้วแต่สิน้อยสิหลายก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายเฮาเนาะ รับผิดชอบตัวเองโดยตลอดตั้งแต่อายุ 15 ปี บ่เคยขอเงินอีแม่ใช้จักบาทจักเทื่อ ตั้งแต่เฮ็ดงานได้ มีแต่ส่งให้ลาวกินทุกเดือน ทุกเดือน น้อยหลายก็แล้วแต่ นั่นล่ะ เอเลนา แม่ก็เรียนแค่ ม.3 นั่นล่ะ บอกลูกแค่อายุ 15 ก็อธิบายไป กศน. ไป ปวส เขาก็บ่เข้าใจดอก แต่มันก็บ่ได้เรียนจันทร์ถึงศุกร์เนาะ มันเป็นภาคพิเศษ ความรู้มันก็บ่แน่นส่ำนักเรียนเรียนจันทร์ถึงศุกร์ แต่ว่าประสบการณ์นี่แน่นเปี้ย ก็ใช้อยู่เด้ล่ะวุฒิ ปวส ก็ได้ ใช้ไปสมัครงานโรงงานอยู่อัน นิเด็ก นิเด็กวังน้อยบ่ ก็ได้เข้าแผนกช่าง หัวหน้าแผนกเป็นคนญี่ปุ่นพู้นเด้ ตอนนั้นเพิ่นถาม เขาสัมภาษณ์ให้เขียนอิหยังวะ โปรแกรม HTML สมอง <laughs> สมองยังเป็นสมองอยู่ตอนนั้นน่ะ ถือว่าสมองใช้ได้อยู่ สมัยโบราณเนาะ เขาเอิ้นโปรแกรม HTML เขียนโปรแกรม โอ้ สมัยนี้เลย แต่บวกเลขก็ช้า ต้องใช้โทรศัพท์บวก โอ้ย สมัยตะกี้ว่าซั่น เป็นยอดปัญญาสมัชชาเด็กเด้เนี่ย โรงเรียนบ้านโนนใหญ่อะ ได้ไปเข้าค่ายอยู่ในเมือง ในโรงเรียนกำแพงเพชร ที่ได้ไปเข้าค่าย ได้ไปทัศนศึกษาอยู่สัตหีบ เรือจักรีนฤเบศร ได้ไปเพราะหยัง เพราะได้รับเงินทุนการศึกษาจากหลวงพ่อ หลวงพ่อใดบุ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม ได้รับทุนโรงเรียนบ้านโนนใหญ่กับเพื่อนสองคน เพื่อนดาวเรือง อาจารย์รัชนี วรขจี เพิ่นหามา เพิ่นได้มา ได้มาให้สองคน ได้ลำจวนกับดาวเรือง <laughs> เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เว้ากลับไปกลับมาอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิงง แล้วก็ใช้วุฒิ ปวส. ไปสมัครงานออฟฟิศ เป็นธุรการในกรุงเทพฯ แยกเหม่งจ๋าย ก็ผ่านอยู่เด้ล่ะพี่น้อง <laughs> ก็ได้ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานเป็นธุรการ เฮ็ดซอยเพิ่นเฮ็ดเอกสาร เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่เก่ง แต่ว่าใช้ความจำ แล้วก็จด เพิ่นสั่งเพิ่นสอนให้เฮ็ดอิหยังซี้ คันเฮาจำบ่ได้ ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้ปรินเตอร์ ถ่ายเอกสารอันใดอันใด กดหม่องใดหม่องใด คันเฮาจำบ่ได้ซี้ ข้อยจด อาศัยจดทุกอย่าง มีสมุดโน้ตประจำตัว จด หมู่ข้อยสอน ส่งอีเมล สมัครนั่นสมัครนี่ ส่งนั่นส่งนี่ ส่งแฟกซ์ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ข้อยจดเบิด เพิ่นใช้ไปสำนักงานเขต ไปเสียภาษีรายได้ ไปเสียภาษีประจำปี ไปประกันสังคม ไปส่งเงิน ไปสมทบ ไปหยัง เพิ่นใช้ไป ข้อยเฮ็ดเป็นเบิด สอนเทื่อเดียว เทื่อรุ่นมาเพิ่นก็ให้ไปเอง เฮ็ดเอกสารซอยกันกับผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น เฮ็ดบ่เป็นก็อาศัยจำ แล้วก็จด ขยัน แล้วก็เฮ็ดเป็นเอง บางเทื่อความรู้ในห้องเรียนมันก็สู้ประสบการณ์จริงบ่ได้ดอก
Ik zijn beste goal.